สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนที่ติดตามช่อง มายเลิฟเจเจ 598 Channel สวัสดี FC สายลุงป้า ยูทูบเบอร์สายลุงป้าทุกๆคน FC เก่า มายเลิฟ ด้วยนะคะ FC เพื่อนบ้านเราทุกๆประเทศทักทายรวมนะคะ รวมถึงคนไทยทุกคนที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลนะคะ ขอบคุณในน้ำใจนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปมาเป็นกำลังใจคอมเมนต์ทักทายกันนะคะ ในคลิปนี้นะคะ มายเลิฟเจ ก็ไปอ่านคอมเมนต์ของนะคะ คุณท่านหนึ่งเนาะนะคะ ที่มาเขียนในคอมเมนต์นั่นแหละค่ะ เกี่ยวกับการคำนวณนะคะ ว่าอ่านเร็วฟังไม่ทันจดไม่ทันนะคะ ทุกคน วันนี้ก็เลยจะมาลงคลิปให้เร็วขึ้นเนาะ แล้วก็จะพูดตัวเลขให้ช้าลงนะคะ เพราะว่าช่องยูมารุมฮักได้อยู่จะเป็นการวางให้เห็น แต่ช่อง มายเลิฟเจเจ 598 Channel จะเป็นการพูดนะคะ ให้ฟังว่าเราคำนวณได้ตัวไหน จะไม่ให้ไปซ้ำกันเนาะนะคะ ก็ขอบคุณที่เข้ามาคอมเมนต์ แล้วก็มาติดตามมาดูคลิปให้นะคะ ขอบคุณน้ำใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ดูโฆษณาให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจ แล้วก็คอมเมนต์ทักทายพูดคุยกันด้วยนะคะ ขอบคุณในน้ำใจมากๆเนาะ ในคลิปนี้ก่อนจะไปฟังนะคะ รายวันของพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวมาฟังคำเตือนจาก มายเลิฟเจเจ ก่อนนะคะ ไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น สนับสนุนสลากกินแบ่งของแต่ละประเทศนั้นๆ ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ สูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุดเสมอนะคะ มายเลิฟเจเจ 598 Channel ไม่สามารถจะมีญาณวิเศษใดๆนะคะ อย่างรู้อนาคตได้ว่าตัวเลขจะมาตัวไหน เป็นแค่การคำนวณคิดค้นขึ้นจากสูตรนะคะ ที่เราคิดขึ้นนะคะ ว่าเราจะใช้สูตรตัวไหน คำนวณตัวนะคะ หุ้นตัวไหนเนาะ นำมาฝากนะคะ เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่อนุญาตให้วางลิงก์ใดๆใต้คลิปนะคะ เมื่อไหร่วางลิงก์ก็คือเลิกนะคะ เลิกการคำนวณทั้งสิ้น เพราะว่า มายเลิฟเจเจ ทำงานนะคะ เกี่ยวกับทางช่อง YouTube เพื่อสร้างรายได้ได้นะคะ ทุกคนเนาะ เพื่อที่จะสามารถสร้างรายได้มาจุนเจือครอบครัวนี่แหละค่ะเนาะ ก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ คอมเมนต์ทักทายเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะ พรุ่งนี้นะคะ สำหรับนิเคอิ ห้างเสงจีน ไต้หวันเกาหลี และก็ลาวสตาร์นะคะ จะอยู่ในคลิปเดียวกันเนาะ วันนี้นะคะ นิเช้าเข้านะคะ 52 นะคะ คือเข้าตัวเด่น 95 นี่แหละค่ะ ถ้าใครไปจับนะคะ ก็จะได้ 3 ตัว เพราะในสูตรมี 3 ตัว มี 9 มี 5 มี 2 นะคะ ส่วนนิบ่ายนะคะ เข้าตัวเด่นรอง 4 แล้วก็ในสูตรมี 4 6 เนาะ ห้างเช้าหลุดนะคะ ส่วนห้างบ่ายนี้เข้าตัวเด่นรอง 0 แล้วก็เจาะ 07 นะคะ เรามาดูนิเช้าพรุ่งนี้นะคะ นิเช้าให้เด่นนะคะ ตัวเด่นคือ 9 กับ 5 นะคะ ทุกคนคือ 95 จับคู่นะคะ 97 52 95 58 82 27 3ตัวนะคะ 297 752 895 มาต่อกันที่นิบายนะคะ นิบายเด่น 76 จับคู่ 74 65 76 60 05 54 07 07นี่เขียนผิดก็เลยเติมเข้าไปเป็นปกติจะให้ 6 ชุด วันนี้เป็น 7 นะคะ ของพรุ่งนี้ 3 ตัวนะคะ 574 645 076 มาต่อกันที่ห้างเช้านะคะ ห้างเช้าให้เด่น 15 จับคู่นะคะ 19 56 15 50 06 69 3 ตัวนะคะ 619 956 015 ไก่นะคะ <laughs> เสียงไก่ <laughs> ก็ออกมานะคะ ห้างบ่ายนะคะ เด่น 10 จับคู่ 17 04 10 08 84 47 3 ตัวนะคะ 417 704 810 เรามาต่อกันที่จีนไต้หวันเกาหลีนะคะ ไม่แล้วพี่เจไม่อยากให้อยู่หน้าบ้านเนาะไก่ <laughs> เวลานะคะเขาถ่ายมาเลยอุ้ยนะคะ เดี๋ยวไล่ไก่ก่อนนะคะเดี๋ยวขี้หน้าบ้าน <laughs> เดี๋ยวขอไปไล่ไก่ก่อนเดี๋ยวไปขี้หน้าบ้านไม่ไหว <laughs> เดี๋ยวไปขี้หน้าบ้านเราไม่ไหวอะ <laughs> เลี้ยงได้ค่ะแต่ไม่อยากให้ขี้หน้าบ้านเนาะแฟนเขาไปปล่อยออกมาค่ะทุกคน อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะวันนี้จีนเช้านะคะ เข้าตัวเด่น 9 นะคะ 9 นี้เด้งนะคะทุกคนแต่ว่าจับคู่ไม่มีนะคะ จีนบ่ายนะคะ ก็เข้าตัวเด่นรอง 2 นะคะ 2 นี้ก็เด้งจับคู่ก็ไม่มีนะคะ ส่วนไต้หวันเข้าตัวเด่น 6 นะคะ จับคู่ไม่มีเกาหลีหลุดก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ มายเลิฟเจเจไม่ตัดนะคะ ไม่ทำคลิปใหม่นะทำต่อเลย ทำต่อเลยในขณะไล่ไก่นี่แหละค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูจีนเช้านะคะ เด่น 96 ค่ะ จับคู่นะคะ 98 64 96 67 74 48 3 ตัวนะคะ 498 864 796 จีนบ่ายนะคะ เด่น 92 จับคู่ 98 23 92 20 03 38 3 ตัวนะคะ 398 823 092 มาต่อกันที่ไต้หวันนะคะ เด่น 64 จับคู่นะคะ 61 42 64 40 06 60 นะคะ 0660 ตัวเดียวกันนะคะ 02 21 พอดีว่าไอตัว 60 นี้จดผิดลงไปนะคะ ไม่ลบก็เลยให้เพิ่มไปเลยนะคะ ก็อยู่ในสูตรนั่นแหละค่ะ 3 ตัวนะคะ 261 142 064 จากที่เคยให้ 6 ก็จะเป็น 7 เหมือนกันนะคะ ในชุดนี้เขียนผิดไปแล้วก็เลยไม่ลบก็เลยบอกไปด้วยนะคะ ทุกคนเนาะเกาหลีนะคะ เด่น 07 จับคู่นะคะ 05 72 07 74 42 25 3 ตัวนะคะ 205 572 407 มาต่อกันที่ลาวสตาร์นะคะ วันนี้ลาวสตาร์เข้าดีนะคะ ดีใจกับทุกคนนะคะ ถ้าใครตามลาวสตาร์เนาะเพราะว่าลาวสตาร์นะคะ วันนี้ให้ไปก็คือตัวเด่น 9 ก็เข้า 9 นะคะ แล้วก็เจาะ 50 ก็คือเจาะตัวเด่น 50 อีกตัวหนึ่งนะคะ ก็ดีใจกับทุกคนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูของพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้ลาวสตาร์ให้เด่น 58 นะคะ จับคู่ 58 59 89 30 34 04 3 ตัวนะคะ 958 359 089 430 534 804 4 ตัวนะคะ 3958 5430 4089 เด่น 58 นะคะ ครบแล้วนะคะสำหรับ รายวันพรุ่งนี้เนาะก็ขอให้ทุกคนจับเจอสูตรที่ มายเลิฟเจเจ คำนวณเข้านะคะ อย่าลืมนะคะ สูตรมีเข้ามีหลุดเสมอ มายเลิฟเจเจ ไม่ได้เก่งไม่ได้เป็นผู้วิเศษ ไม่มียานใด ๆ อย่างรู้อนาคตว่าตัวเลขจะมาตัวไหนนะคะ ก็ให้ทุกคนใช้วิจารณญาณรับชมรับฟังให้มากๆ แล้วก็ดูกำลังของตัวเองเป็นหลักนะคะ เพราะว่า มายเลิฟเจเจ ไม่สามารถที่จะไปดึงมือของใครให้มาลงทุนตามที่ มายเลิฟเจเจ บอกนะคะ มายเลิฟเจเจ ก็ทำเป็นคอนเทนต์ลงไปในช่องให้ตัวเลข สูตรทุกสูตรเต็มที่เสมอ แต่เราไม่รู้ค่ะว่าจะมาตัวไหน ไม่รู้อนาคตว่าเลขแต่ละหุ้นเขาจะออกตัวไหนนะคะ ดูกำลังของตัวเองววิเคราะห์แยกแยะนั่นแหละค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการนะคะ โชคลาภเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสายเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บ เป็นเศรษฐีกันทุกๆคนนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปถัดไป คลิปนี้สวัสดีค่ะ